จากหนึ่งเรื่องราวได้ขยายตัวออกไป กลายเป็นพหุจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุด แต่ทว่าตัวตนคู่ขนานก็ไม่ได้มีเพียงแค่ของพี่ดูเพียงอย่างเดียว เพราะในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวผ่านมุมมองของคนที่คอยเฝ้ามองการกระทำของผู้เล่นมาโดยตลอด และในวันนี้เธอคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายลงมือเสียที เอาล่ะ ขอกล่าวสวัสดีชาวแฟนดอมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Wanderer Tale Story ในเรื่องราวของ DR.MEGALO alphe ผู้ดำเนินเรื่องราวเชกเช่นเดียวกับดัสแซน เข้าสู่บทนำสำหรับเรื่องราวของ DR.MEGALO เป็นผลงานจากผู้แต่งที่มีชื่อว่า Artsyrean พร้อมกับได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้ ภายในเว็บตูนและเว็บ Global Comics ที่เป็นเว็บลงผลงานหลักของผู้แต่งท่านนี้นั่นเองสำหรับตอนใหม่ๆของ DR.MEGALO ส่วนใหญ่ก็จะโพสต์เอาไว้อยู่ภายในเว็บแห่งนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ววาร์ปอยู่ใต้คลิป ถ้าหากอยากไปอ่านตอนใหม่ๆแล้วล่ะนะ เอาเป็นว่ามาฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่า เริ่มจาก setting โลกของ DR.MEGALO มานั้นก็จะเปรียบเสมือนกับจักรวาลหลักทั่วไป มานั้นทั่วไปในระดับที่ว่าแซนคลาสสิกของจักรวาลนี้ เขานั้นจะเหมือนกับแซนยูทีจริงๆ นั่นก็คือพี่แกนั้นจะจำเรื่องราวในไทม์ไลน์ต่างๆที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ ยกเว้นแต่ตอนที่สามารถชนะเด็กมนุษย์ เขานั้นก็จะคาดเดาว่าเรานั้นได้แพ้ให้กับพี่แกเป็นครั้งที่เท่าไหร่ตามลำดับนั่นเอง แต่ทว่าแทนที่ทุกอย่างจะดำเนินเรื่องราวผ่านตัวของพี่แกเพียงคนเดียว มานั้นกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ในขณะที่ทุกอย่างดำเนินไปเหมือนกับเชกเช่นไทม์ไลน์ Genocide ทั่วไป แซนนั้นก็จะนั่งรอเด็กมนุษย์เข้ามาภายในห้อง Judgment Hall ตามปกติ แต่ทว่าในวินาทีนั้นอัลฟี่ก็ได้ติดต่อแซนเข้ามา อัลฟี่นั้นต้องการให้แซนเดินทางมาที่ห้องแลบก่อนที่เธอจะแสดงบางสิ่งบางอย่างให้กับแซนได้เห็น แซนได้ถามอัลฟี่ว่าเรียกเขามาที่นี่เพราะอะไร ก่อนที่เขาจะชะงักด้วยภาพที่อยู่ตรงหน้า ความตายของแซนจากไทม์ไลน์ที่แล้ว พร้อมกับบทพูดเดิมๆที่มักจะเกิดขึ้นใน Genocide Route อัลฟี่ได้ขอโทษตัวของแซน แต่ในรอบนี้เธอนั้นต้องการให้แซนได้เห็นและเข้าใจ แซนได้ถามอัลฟี่ว่านี่เธอนั้นทำอะไร ส่วนคำตอบมันนั่นคือเรื่องราวที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม route ที่แล้ว ในขณะที่อัลฟี่กำลังพาผู้คนไปอยู่ในสถานที่ปลอดภัย ณ ตอนนั้น Amalgamate Monster ได้เข้ามาขัดขวางไม่ให้อัลฟี่ออกไปจากห้องแลบหรือติดตามพวก monster บางส่วนออกไปมันนั้นทำให้อัลฟี่ตัดสินใจที่จะอยู่ที่นี่ต่อ เธอนั้นได้ทำงานของเธอตามปกติ คอยเฝ้าดูและจับตามองการกระทำของเด็กมนุษย์ โดยในขณะที่อัลฟี่กำลังวุ่นๆอยู่ ทางด้านของคนขายไอติมก็ได้เข้ามา พร้อมกับเกิดตกใจกับภาพที่อยู่ตรงหน้า monster Amalgamate ทำให้เด็ก monster ที่ลงเข้ามานั้นหวาดกลัวนิดหน่อย แต่ทว่าอัลฟี่ก็ได้อธิบาย ช่วยแก้ความสงสัยให้กับเด็กคนนั้นออกไป ก่อนที่จะกลับไปครุ่นคิด เกี่ยวกับความคิดของผู้คนว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ มันคงจะไม่ได้กลายเป็นความทรงจำของพวกเขาหรือเปล่า แต่ทว่าสุดท้ายเธอนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากการกลับไปเฝ้ามองเด็กมนุษย์ ก่อนที่เธอจะลองใช้ความสามารถวิเคราะห์ความทรงจำของ monster Amalgamate จนได้พบกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ สิ่งที่ผู้เล่นทำกับพวกเขา การทำบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกับความรัก แต่ทว่ามันไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ภายใน มันนั้นมีเพียงสิ่งที่เหมือนกับความตาย ความทรงจำของเหล่า Amalgamate Monster ภาพความปรารถนาของพวกเขา คือการได้หวนคืนกลับไปพบหน้าครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ทว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่อาจเป็นไปได้ และด้วยความทรงจำของเหล่า Amalgamate Monster ที่ภายในจักรวาลนี้ พวกมันสามารถจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นจากเส้นเวลาต่างๆ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่แม้แต่เครื่องจักรก็ไม่อาจทำมันได้ อัลฟี่นั้นคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันนั้นแทบทำให้พวกเรากลายเป็นอมตะ แต่ทว่ามันก็เปรียบเสมือนกับความผิดพลาด จากนั้นอัลฟี่ก็ได้ลองสกัดบางสิ่งบางอย่าง จากตัวของ Amalgamate สิ่งสิ่งนั้นเรียกว่า ดี ที หรือก็คือ Determination ทำการผสมผสานและหลอมรวมเข้ากับเครื่องจักร จนกลายเป็นเครื่องจักรแห่งความทรงจำ สิ่งที่จะทำให้อัลฟี่สามารถจดจำสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ในแต่ละไทม์ไลน์ และสิ่งสิ่งนี้ เธอนั้นก็ได้ใช้มันกับกล้องและอุปกรณ์ของเธอ ซึ่งทำให้มันสามารถบันทึกภาพผ่านเส้นเวลา จากนั้นเธอก็ได้อธิบายว่าขั้นตอนการติดตั้งกล้องภายในสถานที่ต่างๆ เธอนั้นได้เสียตังค์ให้กับมาเฟตเพื่อจ้างให้เธอติดตั้งกล้องไว้ในสถานที่ต่างๆ ภายในพื้นที่ของเดอะรูน แต่ทว่าณตอนนี้มาเฟตก็ได้ตายไปแล้ว ตามที่แซนได้เคยว่าไว้ ดังนั้นแล้วตามที่แซนนั้นเคยจินตนาการในทุกๆการต่อสู้ ในทุกๆการ reset ที่ผ่านมา มันนั้นทำให้อัลฟี่ได้พบเจอกับสิ่งต่างๆ รวมไปถึงการได้บันทึกไทม์ไลน์ ซึ่งสิ่งนี้มันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้อัลฟี่สร้างเครื่องจักรขึ้นมาสำเร็จ รวมไปถึงการบันทึกเส้นเวลา เธอนั้นได้ทำการสร้างสิ่งสิ่งนี้มาถึง หก ชิ้น ชิ้นหนึ่งเธอนั้นจะใช้กับตัวเอง และชิ้นที่เหลือก็จะมอบให้กับแอสกอร์ แซน อันไดรวมถึงคนอื่นๆ เพียงเท่านี้พวกเราก็จะสามารถจดจำไทม์ไลน์ต่างๆ ได้ และสิ่งนี้มันนั้นได้ผล อัลฟี่ได้อธิบายต่อไป เธอนั้นตั้งใจจะใช้มันเพื่อที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆ ตามสิ่งที่แซนนั้นเคยพูดเอาไว้ และถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็พวกเรานั้นจะสามารถแก้ไข พวกเรานั้นจะสามารถชนะได้ ณ ตอนนี้แซนนายน่ะสามารถชนะได้แล้วล่ะ ด้วยเรื่องราวและการกระทำของอัลฟี่คำตอบของแซนมันนั้นมีเพียงแค่การเพิกเฉย แซนนั้นได้พูดเชยชมกับภาพที่ตัวเองนั้นได้ตายลง ไม่นึกเลยว่าสิ่งที่เขานั้นจะทำลงไปจะเหมือนกับเลือดขนาดนั้น ดูภาพความสับสนนั่นเซ นั่นเป็นการแกล้งที่ตลกที่สุดในวาระสุดท้ายของฉันเลยแหละนะ ด้วยคำพูดเหล่านี้มันนั้นทำให้อัลฟี่นั้นถึงกับตกตะลึงดาเดี๋ยวนะแซนนี่นายกำลังหมายถึงอะไรเนี่ยโอ้นั่นน่ะเป็นการพูดคนเดียวที่สนุกมากเลยล่ะ ดังนั้นแล้วฉันจะกลับไปที่ปราสาทก่อนที่เด็กน่าจะมาล่ะนะว่าว่ายังไงนะ ถ้านายทำแบบนั้นแล้วก็นายจะตายนะ เดี๋ยวนายก็แพ้เอาซะหรอกเฮ้ก็ดีไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันก็จะกลับไปนอนงีบหลับเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ ให้ฉันได้ติดตั้งมันกับนายไม่ดีกว่าเหรอ อ่า ฉันดีแล้วเหรอขอบคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิ นั่นน่ะไม่ใช่การ reset เพียงแค่ไม่กี่ครั้งนะ พอตามข้อมูลแล้วพวกเราน่ะ ผ่านรู้ genocide มาถึง สี่สิบห้า ครั้งเลยนะ หืมจริงเหรอเนี่ย ฉันแพ้ไปขนาดนั้นเลยเหรอ อย่าพูดเหมือนกับว่านายไม่สนใจเรื่องเหล่านั้นสิ นี่นายกำลังพูดกับฉันว่าไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอย่างนั้นเหรอ นี่นายไม่สนใจเกี่ยวกับพาเพลัสแล้วอย่างนั้นเหรอ เออ ฟังให้ดีนะอัลฟี่ สำหรับคำแนะนำของฉันนะช่วยจัดการสิ่งเหล่านี้ออกไปก่อนที่จะเกิดการ reset ครั้งหน้าซะเถอะ จะทำไมล่ะ ไม่เอาน่าเธอเองก็ฉลาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเธอก็จะคิดออกเองแหละ และฉันเองก็จะทำในสิ่งที่ฉันถนัด อย่าได้โชว์สิ่งนั้นให้กับตัวฉันคนต่อไปล่ะ จากนั้นแซนก็ได้ teleport หนีไป ทิ้งให้อัลฟี่รู้สึกโศกเศร้าและโกรธแค้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น แซนนายมันบ้าที่สุด ก่อนที่สุดท้ายอัลฟี่ก็ได้ตัดสินใจที่จะดำเนินแผนการนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ทันที่จะได้ลงมืออะไร เธอนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยฝีมือของฟาวี ที่ได้เข้ามาสังเกตการกระทำของเธออยู่ตลอด โดยมีเรื่องน่ารู้อยู่เรื่องหนึ่งสำหรับตัวละครฟาวีนี่ก็คือแอสเรียล เขาคนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถจดจำการ reset ต่างๆที่ผ่านมาได้ รวมทั้งในอดีตก่อนที่ฟิกจะตกลงมาในโลก underground ปุ่ม reset จะเคยถูกครอบครองโดยตัวของฟาวี่นั่นเอง และด้วยเหตุนี้มันนั้นก็ทำให้ทางด้านของอัลฟี่ทำการโชว์ภาพการตายของอัลฟี่ในเหตุการณ์ของ genocide ต่างๆ โดยทางด้านของเจ้าฟาวี่เขานั้นก็ตอบอัลฟี่กลับไปว่า เขานั้นไม่สามารถจดจำ reset ยากๆขนาดนั้นได้ แต่ว่าฟาวี่เองก็ไม่ได้ประหลาดใจกับสิ่งเหล่านี้ อัลฟี่นั้นก็สงสัยเกี่ยวกับพลังแห่งการจดจำมันนั้นเกิดจาก determination ของพวก Amalgamate หรือเปล่า แต่ถ้าว่าแท้จริงแล้วมันนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้น ฟาวี่เองก็รู้สึกแปลกใจที่อัลฟี่คิดเช่นนั้น เพราะจริงๆ สิ่งที่ทำให้เหล่า monster สามารถจดจำไทม์ไลน์ต่างๆ ได้ มันนั้นเกิดจากสิ่งที่เป็นเพียงแค่ determination เท่านั้น จากนั้นเจ้าฟาวี่ก็ถามอัลฟี่ไปว่า นี่เธอไม่สงสัยเลยเหรอว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่เนี่ย ซึ่งอัลฟี่เธอนั้นก็ไม่ได้สนใจก่อนที่จะเรียกฟาวี่ว่าแอสเรียล จากนั้นเธอก็ตั้งใจกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ แต่เจ้าฟาวี่ก็ไม่ตั้งใจจะปล่อยให้อัลฟี่ไป ก่อนที่จะอธิบายเรื่องราวอันน่าตื่นเต้น ณ ตอนนี้อัลฟี่ได้มีทักษะที่น่าสนใจ ก่อนที่เจ้าฟาวี่จะอธิบายให้ฟังว่าสำหรับสิ่งที่เธอทำมันนั้นคือการทดลองสร้างบางสิ่งบางอย่าง แล้วดันมีบางสิ่งบางอย่างนั้นเกิดขึ้น เธอนั้นจะทำยังไง เธอนั้นก็แค่พูดมันซ้ำไปซ้ำมา ก่อนที่เธอจะอนุมานได้ว่า ผลลัพธ์ของมันก็คือการทำซ้ำไปซ้ำมา ณ ตอนนี้ฟาวีตั้งใจจะไซโคอัลฟี่ให้เหมือนกับว่าต่อให้เธอจะรับรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละเส้นเวลา แต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ผลลัพธ์ของมันก็ยังคงเดิม และดำเนินต่อไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด ตราบใดที่เด็กมนุษย์ยังคงใช้ความสามารถ reset ได้มันนั้นก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนสำหรับฟาวี่แล้ว เขานั้นไม่สนใจหรอกว่าอัลฟี่นั้นจะทำอะไรขอความคิดที่ดีที่สุดที่จะทำปล่อยให้เด็กคนนั้นทำต่อไปจนกว่าจะเบื่อ นี่มันก็ผ่านไป สี่สิบ ครั้งแล้ว ฉันละรอไม่ไหวจริงๆสำหรับสิ่งต่อไปนะและอะไรที่เธอนั้นต้องการจะทำล่ะ เธอน่ะสามารถทำอะไรเกี่ยวกับการ reset ของเด็กพวกนั้นได้ล่ะ ด้วยคำพูดนี้มันนั้นก็ทำให้อัลฟี่ตั้งใจจะสร้างสิ่งต่างๆ ที่มันจะต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ แต่ทว่าฟาวี่ก็ยังคงเยาะเย้ยดูจากสิ่งที่แซนทำมันนั้นก็เปรียบเสมือนกับคนที่ละทิ้งความหวังไปนานแล้ว มันแตกต่างกันจริงๆอย่างนั้นเลยสำหรับความหวังที่แตกสลายซ้ำไปซ้ำมา แทนที่เธอจะตายเพียงแค่ครั้งเดียวนะการที่อัลฟี่สามารถรับรู้และจดจำทุกการ reset มันนั้นคงเป็นอะไรที่ทรมาน แทนที่เราควรที่จะลืมทุกความทรมานและปล่อยมันไป แต่ว่าแล้วอะไรล่ะ ถ้าหากฉันสามารถใช้ความสามารถ reset ได้ล่ะ ถ้านายบอกว่าในอดีตนายเคยมีความสามารถ reset มาก่อน ก่อนที่เด็กมนุษย์จะตกลงมา ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง อะไรที่ทำให้นายสูญเสียความสามารถนั้นไปล่ะ นั่นคงเป็นเพราะการไร้ซึ่งพลังปณิธาน monster น่ะมีพลังปณิธานที่น้อยเกินไป แต่ว่าทำยังไงดีล่ะ monster ถึงจะมีพลังแบบนั้นได้มากกว่านี้ ฉันน่ะไม่สามารถฉีดมันลงไปในดอกไม้ทุกดอกได้หรอกนะ เอ๋ฉันยังอยู่นะเจ้าโง่เอ้ย มันคงมีวิธีที่ปลอดภัยมากกว่านี้สิ ถ้าหากเราจะสามารถดึงมันออกมา และนับแต่นั้นมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความโหดร้ายณการ reset ครั้งที่ สี่สิบหก อัลฟี่นั้นได้หลอกล่ออันไดมาใช้เป็นหนูทดลองในการดึงพลังของ Determination โดยการหลอกว่าเธอนั้นตั้งใจจะมอบ Determination ให้กับอันไดและใช้มันเพื่อหยุดยั้งตัวของเด็กมนุษย์ และผลสุดท้ายมันนั้นกลับกลายเป็นเพียงแค่ความตาย ที่ใช้เพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเองเท่านั้น แรงระเบิดหลังจากการสับสวิตช์มันนั้นได้เผาร่างของอันไดจนไม่เหลือซากรวมถึงบาดแผลที่เกิดจากแรงระเบิดมันนั้นได้กลายเป็นตัวตอกย้ำถึงความคิดชั่วร้ายที่อัลฟี่นั้นกำลังจะทำเลเวลของเธอได้เพิ่มขึ้นมาเป็นแปดส่วนทางด้านของเด็กมนุษย์ พวกเธอนั้นก็ไม่ได้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น เรื่องราวนั้นยังคงดำเนินต่อไป มันนั้นได้จบลงด้วยฉากจบของ Neutral Ending เนื่องจาก เอ็กซ์ พี ที่ขาดหายไป มันนั้นทำให้เด็กมนุษย์ต้องต่อสู้กับแอสกอร์ภายใต้ฉากจบแบบปกติ มันนั้นก็เหมือนกับคำพูดที่ถูกเตือนเอาไว้กับตัวของอัลฟี ถ้าหากเรานั้นสามารถจดจำไทม์ไลน์ได้ มันนั้นก็เปรียบเสมือนกับตัวเราที่ติดอยู่ในวังวนอะไรที่สิ้นสุด เฝ้าดูคนที่รักตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทว่าในรอบนี้คนที่เรารักกลับตายด้วยน้ำมือของเราเอง คำเตือนเหล่านั้นคือเรื่องจริง ที่ไม่อยากให้คนที่อยู่ภายใน loop ต้องเจ็บปวด แต่ทว่าสำหรับอัลฟี่มันนั้นแตกต่างออกไป เธอนั้นต้องการเลเวลที่มากกว่านี้ ดังนั้นแล้วอัลฟี่จึงได้ทำการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำมันพังไปแล้วไม่รู้กี่ครั้ง แต่มันก็ควรจะพยายามเช่นนี้ต่อไป ฉันน่ะต้องการที่จะแก้ไขความผิดพลาดนี้ให้ได้ แต่ฉันเองก็เกิดอยากรู้ขึ้นมาว่า ถ้าหากฉันยังคงรักษาเลเวลพวกนี้ต่อไป สร้างอุปกรณ์ที่สามารถจดจำและทำการ save เลเวลเหล่านี้ต่อไป ถ้าหากเธอคนนั้นสามารถ reset ได้แล้วล่ะก็ แล้วผลที่ตามมาคืออะไรล่ะ สิ่งนั้นทำให้ฉันอยากรู้ อะไรที่แตกต่าง ระหว่างพลังปณิธานและความรัก หลังจากที่ทั้งหมดนั้น อะไรมันจะดีกว่า แรงบันดาลใจล่ะ สิ่งนั้นน่ะคงมีมากกว่าความเคียดแค้นล้วนๆแหละนะ และแล้วการ reset ก็ได้มาถึง route ที่ สองร้อยห้า เลเวลของอัลฟี่ที่ได้ถูกเครื่องจักรทำการบันทึกมันเอาไว้ข้ามเส้นเวลา นายน่ะไม่เห็นด้วยอย่างนั้นเหรอแอสเลียวเอ๋ยณตอนนี้อัลฟี่เธอนั้นได้ฆ่าอันไดมาถึง route ที่ สองร้อยห้า พร้อมกับร่างของเธอที่ได้หลอมรวมเข้ากับเครื่องจักร กลายมาเป็นตัวตนใหม่ที่ถูกเรียกว่า DR.MEGALO จากเบื้องหลังที่เธอทำการทดลองกับ Amalgamate Monster และเทคโนโลยีของเมตาทอน จากนั้นอัลฟี่ก็ได้ย้อนคำพูดของแอสเลียวว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นอะไรที่เปล่าประโยชน์ แต่ทว่าณตอนนี้มันนั้นดันสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาเสียแล้ว จากนั้นฟาวีก็ได้พูดเชยชม DR.MEGALO ว่าณตอนนี้เธอนั้นได้แข็งแกร่งขึ้น แต่ก็ได้ถามกลับไปว่าทำไมเธอถึงฆ่าทุกคนใน run นี้ด้วยล่ะ ซึ่งคำตอบของ DR.MEGALO มันนั้นไม่ต้องดราม่าหรอกนะ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาอีกครั้งนั่นเองนั่นแหละ ภายใต้แผนการต่อสู้แบบเดิมๆของพวกมันน่ะ ฉันก็แค่ต้องการจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนบ้างเท่านั้นเอง ฉันหมายถึงแหล่ง อี เอ็กซ์ พี เหล่านั้นน่ะ มันเป็นอะไรที่ดีมากกว่าใช่ไหมล่ะ และด้วยเหตุนี้มันนั้นทำให้เจ้าเด็กมนุษย์จำเป็นจะต้องเดินทางข้ามเวลาซ้ำไปซ้ำมา เพื่อที่จะหาวิธีเพิ่มเลเวลให้กับตนเอง แต่ทว่ามันก็ทำไม่ได้ เนื่องจากณตอนนี้ เด็กนั่นทำได้เพียงแค่ reset และเดินทางข้ามเวลาฟื้นคืนชีพตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า คิดสิว่าฉันได้ติดตั้งเครื่องดักฟังเอาไว้ทั่ว Underground นะแต่ฉันเองก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกที่หรอกนะ และฉันเชื่อว่าฉันรอมามากพอแล้วล่ะ จากนั้น DR.MEGALO ก็ได้ดึงหัวฟาวี่ออกมา ก่อนที่จะจบบทสนทนาด้วยคำพูดที่ว่า ฉันน่ะเบื่อกับการมีตัวตนอยู่ของเด็กพวกนั้นแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ เด็กมนุษย์พวกนั้นน่ะ ซึ่งฟาวี่เขานั้นก็ปฏิเสธ ก่อนที่จะถูก DR.MEGALO ทำการเป่าจนเป็นฝุ่นในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว DR.MEGALO คนนี้จะเป็นคนไปหาเอง สิ้นสุดการรอคอย และแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงด้วยฉากที่แซนเองก็ติดตั้งเครื่องจักรจดจำไทม์ไลน์เอาไว้ด้วยเช่นกัน เป็นอันสิ้นสุดของ chapter ที่หนึ่งสำหรับเรื่องราวของ DR.MEGALO comic เรื่องนี้จะมีการเล่าเรื่องราวที่แบ่งออกไป สาม ตัวละคร ได้แก่ DR.MEGALO ฟิกซ์และก็แซน เนื่องจากในขณะที่อัลฟี่กำลังดำเนินแผนการในตลอด สองร้อยห้า route ที่ผ่านมา ทางด้านของแซนเอง พี่แกเองก็มีการเคลื่อนไหวด้วยเช่นกัน เนื่องจากใน route ของพี่แก เขานั้นจำเป็นจะต้องใช้พลังในการจดจำไทม์ไลน์เพื่อที่จะใช้มันช่วยเหลือเด็กมนุษย์ และแก้ไขสิ่งที่อัลฟี่นั้นทำลงไป ดังนั้นแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจเรื่องราวในมุมมองของแซนก็สามารถไปหาอ่านกันได้ ภายในเว็บ Global Comic กันได้เลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอจบเรื่องราวแบบสรุปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของ DR.MEGALO ก็คงต้องติดตามกันต่อไป แล้วก็สำหรับช่วงนี้ถ้าลงคลิปช้านั่นก็เพราะว่าติดเกมนั่นเอง แม่งเพื่อนพาไปติดเกมพาโวเฉย ไว้มีโอกาสคงจะไปนั่ง stream เกมนี่แหละ โอเค ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สามารถเลือกว่าจะกดไลค์หรือ Subscribe หรือแม้แต่จะสมัครสมาชิกก็ได้เช่นกัน ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชม สามารถมาพเนจรหาเรื่องเล่าใหม่ๆกันได้ เอาล่ะ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play.